คนมาค่ะวันนี้มาแบ่งปันจริงๆเลยจากเรื่องราวของเราเอง ชื่อปฏิมานะคะ หรือว่าคุณปฏิมาหรือน้องปฏิมาหรือ พี่หมิวน้องหมิวคุณหมิว ค่ะตามนั้นเลยก็จะมาแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับว่า คู่ชีวิต เพราะว่าอันนี้เอาจากจากความรู้สึกของตัวเองแล้วก็คู่ชีวิตนะคะที่อยู่ด้วยกันนาน คู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันนาน เกิดอะไรขึ้นก็คือว่า อย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบ อ่าเวลา เวลาตอนเราคบกันใช่ไหม น้องหมิวจะเล่าให้ฟังว่าตอนเราคบกันเราก็จะเป็นแบบอะไร เป็นเหมือนเป็นเหมือนประมาณแบบฟีลลิ่งเหมือนแฟนกันถูกไหม เออพอเราแต่งงานแล้วก็เป็นสามีภรรยาถูกไหมคะ บางคู่ก็จะแต่งงานกันแล้วมีลูกเลยหรือบางคนอาจจะมีก่อนก็ได้หรือบางคน อาจจะมีตอน แบบ สี่สิบ สามสิบกว่า หรืออะไรก็ตาม แต่ละ stage จะมีไม่เหมือนกันแต่ส่วนตัวของน้องหมิวนะ น้องหมิวคิดมาตลอดว่าเวลาน้องหมิวมีลูกน้องหมิวต้องการให้ลูกอะ โตมาพร้อมเรา แล้วก็ได้ไปไหนมาไหน ยังแบบแบบร่างกายเราก็ยังเดินทันลูกเมื่อก่อนที่เราคิดใช่ไหม ก็จะมาแชร์ฟังว่า ส่วนตัวเราแต่งงานคู่เราแต่งงานปีนี้เข้าปีที่สิบเจ็ด <laughs> ถามว่าเคยมี อะไรที่ไม่ตรงกันไหมก็มีค่ะแต่ว่า อยากจะแบ่งปันว่า ในคู่ชีวิตมันจะมี stage บางทีเราไปบอกเขาไปบอกใครใครก็ไม่เข้าใจหรอก ทุกคนจะต้อง walk your path เองแต่ทุกคน เหมือนเดินไปตามทางของตัวเองแล้วทุกคนจะเข้าใจ อย่างของน้องหมิวเนี่ยน้องหมิวมีลูกตั้งแต่อายุไม่มากใช่ไหม ส่วนสามีก็ อายุมากกว่าเราก็คือเงินแกก็จะมีลูกอ่า อืม ตอนอายุก็ พอประมาณใช่ไหมเสร็จแล้วก็คือว่า ความเป็นแม่ อันเนี้ยนะผู้หญิงหลายคนเจอถ้ามาฟังน้องหมิวแล้วเอาไปใช้ทุกคนจะสามารถปรับให้ชีวิตคู่ของคุณดีขึ้นได้ สิ่งที่น้องหมิวผ่านมา stage ที่น้องหมิวผ่านมาน้องหมิวได้เรียนรู้ว่า เวลาเรามีลูกอ่ะ ผู้หญิงอ่ะบางทีเรา เอาโฟกัสของเรา ไปไว้กับลูกมากเกินไป จำไปนะ ถ้าใครไม่เคยเป็นแม่คนจะไม่เข้าใจ ในจุดนี้ เพราะว่า แม่จะต้องมีเวลาดูแลลูกทั้งหมดใช่ไหม หรือบางคนจะต้องไปทำงานด้วยก็ต้องแบ่งเวลาแบ่งอะไรนู่นนี่นั่น แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้ให้หลุดออกก็คืออย่าลืมตัวเองนะคะ อย่าลืมตัวเองหมายความว่ายังไง อันนี้น้องมิวผ่านมาแล้ว น้องมิวก็เลยมาแชร์ด้วยความจริงใจ ก็คือว่า ช่วงเวลาเรามีลูกใช่ไหม เราทั้งบางคนก็อาจจะไปทำงาน บางคนอาจจะไม่ทำงาน แต่ส่วนตัวของน้องมิวคือ ทำมีหมดทั้งตอนทำและไม่ทำใช่ไหม แล้วก็ ก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่เราอย่าลืมก็คืออย่าลืมตัวเราเอง หมายความว่าไง ก็คือว่าตอนถ้าชีวิตคู่เราจะก้าวเติบโตไปกับสามีเรา เรา จะอยู่ใน stage ที่แบบโอเคดีงามใช่ไหม มันก็จะต้องแบบ เหมือนโฟกัสของเราทั้งหมดอะไม่ได้ไปอยู่ที่ตรงลูกอะทุกคน ทั้งหมด เข้าใจยัง มันก็คือการ balance นั่นแหละ แต่ว่าการ balance ตรงนี้ไม่ใช่แบบ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างไปอยู่กับลูกหมด ใช่ไหม เพราะว่า จำไว้นะ ไม่มีใครอยู่กับเราตลอด ไม่ต้องมีถึงเราบอกอยากแชร์ว่าเราต้องอย่าลืมตัวเอง ลูกเขาก็มี part ของเขา มี เหมือนเหมือน มี part ของเขาที่จะต้องทำหรือว่ามีสิ่งต่างๆที่เขาอยากจะทำของเขา เพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นแม่ในส่วนตัวนะ อันนี้เล่าเรื่องตัวเองไม่เกี่ยวกับคนอื่น ก็คือว่า ถ้าเราเป็นคุณแม่เราก็จะต้องดูแลตัวเองทำไมถึงกล้าแชร์ไว้ สุขภาพคือ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต อ่า หมายถึงว่าเราก็ต้องดูลูกไปด้วย ดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วย เพราะว่าเราจะทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าเราสุขภาพไม่ดี แต่ถ้าเราสุขภาพดีเราจะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยทุกคน นะ ก็ไม่ว่าจะเป็น อยู่กับสามีแบบมีความสุขที่ดีขึ้น แล้วก็ balance กับสามีได้มากขึ้น อันนี้ใช้ส่วนตัวแล้วเขา แล้วก็ดีมากด้วย แล้วก็ความสัมพันธ์ดียิ่งยิ่งขึ้น เยอะเลยนะ เพราะว่าตอนที่เรามีลูกใช่ไหม ถ้าเราลืมโฟกัสสามี เรา แล้วก็ตัวเราเองด้วยใช่ไหม คือก็คือ คือการกลับมามองดูตัวเอง สนใจตัวเอง รักตัวเอง นั่นแหละ รักตัวเองก็มีหลายรูปแบบ แต่ละคนก็อาจจะปรับเปลี่ยน ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเรารักตัวเองอะค่ะ สามีเขาก็จะรักเราอัตโนมัติเลยน้องหมิวคิดว่า เพราะว่า หนึ่ง เราก็จะ กลับไป โหมดที่เปิดใจเหมือนตอนที่เราคบกันตอนแรกๆ อันเนี้ยนะหลายคู่ที่คบกันมานาน ถ้าได้มาฟังคลิปน้องหมิวโชคดีมาก เพราะว่า จำได้ไหม ตอนที่พวกคุณ จีบกันใหม่ๆรักกันใหม่ๆ ดูแลกันดีๆอย่างนั้นอะ แต่น้องหมิวเชื่อว่าหลายคนคงจะผ่าน stage นี้มาถ้างั้น บางคู่ที่อยู่กันมาสิบห้าปียี่สิบปีไม่จากกันหรอก แต่ ถ้า ผู้ชายอ่ะเอออันนี้ในเล่าเรื่องในความเป็นผู้ชาย ผู้ชายเขามีความเป็นผู้นำใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ต้องจะต้องมีความเป็นผู้หญิง แต่ถ้าผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำยากอ่ะ เป็นผู้นำมากอ่ะ คืออะไรก็ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่ไหม ผู้ชายเขาก็จะหมดพลังทุกคนเขาก็จะแบบว่า เออ เราฉันอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร เก็ตไหมเอออันนี้เป็นวิธีมาบอก ฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร บางทีเขาไปเจอสาวอื่นหรืออะไรอื่นๆแบบใหม่ๆเหมือนตอนที่เขาจีบกันกับเราอะจำได้ไหม นั่นแหละก็เลยเป็นจุดจบของชีวิตคู่ แต่ส่วนตัวแล้วเราเข้าใจ ในจุดนี้แล้วเราก็เลยรู้ว่าอ้อ เวลาเรามีลูกนะคะเลี้ยงลูกไปดูแลลูกแบ่งตารางดูแล้วแต่ ทุกคนมีเวลาเท่ากันอยู่ที่ใครจะจัดการเวลา เพราะฉะนั้นในการดูแลของคุณแม่ดูแลตัวเองให้ดีก็ย่อมสำคัญเช่นเดียวกันเพราะว่า และแล้วถ้าเป็นชีวิตคู่ใช่ไหมสมมติชีวิตคู่ จะต้องอยู่กันไปยาวนานหรือว่าอยู่กันไปเท่าที่จะอยู่กันได้ ตามของแต่ละคนเลย ลูกเขาก็จะต้องออกไปอยู่ดี สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมรับมือส่วนตัวน้องหมิวใช่ไหมอืมปล่อยไปเลยค่ะปล่อยลูกไปเลยให้เขาเติบโตเจริญงอกงามในแบบของเขาแล้วเราก็เป็น เป็นบ้านเป็นร่มให้เขาเมื่อเขาต้องการมาทุกเมื่อ และเราก็ต้อง ดูแลตัวเรารักสามีเราด้วย บาย คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องคู่ชีวิตให้ฟังต่อบายค่ะบาย